สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมมา แนะนำวิธีการดูแลนะครับ และก็ วิธีที่ ต้องห้ามคือห้าม ห้ามทำห้ามใส่ห้ามพ่นอะไรพวกนี้นะครับ ระยะดอก หลังดอกบานเนี่ยนะครับ ระยะหลังดอกบานนะครับ ระยะเนี้ยเรายังไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง ให้ปุ๋ย ทางดินนะครับ ตัวที่จำพวกที่มีตัว N สูงๆนะครับ N สูงๆเนี่ย โดยทั่วไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ดอกบานมานะครับ เราใส่ทางดินมา ตั้งแต่มีดอกอ่ะเราให้ปุ๋ยทางดินมาแค่ครั้งสองครั้งนะครับ ตอนที่เหยียดตีนหนู เท่านั้นนะครับ ที่เท่าที่ผมคือผมทำอ่ะผมทำเทคนิคก็จะให้ตอนที่เหยียดตีนหนูมะเขือเล็กพวกนี้ครับไม่เกินเนี่ย ให้สองครั้งนะครับสองครั้งก็คือให้ สิบห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ต้องการที่จะ เอาตัวแคลเซียมนะครับ เพื่อลดหลุดร่วงของดอกและก็ ให้ยิปซัมนะครับยิปซัม มาสองครั้งนะครับ สิบห้าศูนย์ศูนย์ สองครั้งอ่ะอันนี้ ผมให้ทางดินนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นไม่มีความจำเป็นที่จะต้องให้อีกเลยนะครับจนถึง จนถึง ดอกบานจนหลังดอกบานเนี่ยนะครับก็ยังไม่ให้นะยังไม่ให้ทางดินเนี่ยยังไม่ให้นะครับเนี่ย ต้องรอตั้งแต่ รุ่นเนี้ยนะครับขึ้น ไข่นกกระทาเลยไข่นกกระทาเข้าระยะไข่ไก่เนี่ยเริ่มที่จะให้ทางดินครั้งแรกนะครับอ่ะอันนี้ต้องต้องจับใจความไม่ได้นะครับ ทางดินครั้งแรกเนี่ยนะครับเพราะว่า ถ้าเราให้ไปนะครับไนโตรเจนเยอะนะครับอันนี้แน่นอนนะครับมีโอกาสที่จะสลัดพวกเนี้ยนะครับร่วงนะครับก็จะ toxic กับดอกพวกเนี้ย อันนี้ก็คือ ไม่ควรให้นะครับหรือเป็นปุ๋ยที่ต้องห้ามมาเลยนะครับเราไม่ควรให้ใดๆทั้งสิ้นนอกจากสองครั้งที่ผมกล่าวมานะครับ และก็ ที่เหลือนะครับ อะไรที่ควรพ่นอะไรที่ไม่ควรพ่นอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ พวกยาร้อนพวกเนี้ยนะครับ พวกที่เป็นมีตัว อี ซี ทำละลายหรือน้ำมันทำละลายเนี่ยไม่ควรพ่น ช่วงที่มีแดดนะครับ ผมไม่ให้ความสำคัญเท่าไหร่กับพวกยาร้อนยาเย็นนะครับต่อให้เป็นเป็นพวก อี ซี มีน้ำมันนะครับ เราพ่นช่วงที่เช้าๆเนี่ยได้นะครับเช้าๆได้เราใส่ห้ามเกินโดสเนี่ยได้นะครับไม่มีการ toxic ใดๆทั้งสิ้นแต่ถ้ามีแดดร้อนๆจัด แดดร้อนแล้วนะครับอากาศอุณหภูมิสูงขึ้นอันนี้ไม่ควรพ่นนะครับถ้าเลยเก้าโมงแล้วผมมองว่ามันเริ่มที่จะร้อนแล้วนะครับก็ไม่ควรเอายาพวกที่มี อี ซี ตัวทำลายเนี่ยมาพ่นที่ช่อดอกพวกนี้นะครับไม่ว่าเราจะผสมแคลเซียมโบรอนสาหร่ายอะมิโนผสมยาพวกนี้นะครับ เราควรหายาที่ไม่มีตัวทำละลายนะครับไม่มีตัว อี ซี เนี่ยมาพ่นนะครับพวกนี้พวก ก็มีหลายหลายหลายชนิดอยู่นะครับลองลองหาดูนะครับ ก็ อันนี้เป็นตัวที่ ไม่ควรที่นำมาพ่นนะครับดอกอ่าถ้าไม่เจอแมลงไม่เจอ แมลงไม่เจอ พวกเพี้ยแป้งพวกนี้นะครับ เราก็ ไม่ต้องใส่ยา ก็ได้นะครับพ่นมีตัวแคลมีตัวแคลเซียมโบรอนสาหร่ายอะมิโนพวกนี้นะครับอ่า ใครจะใช้น้ำหมักปลาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับพ่นไปที่ช่อดอกโดยตรงเท่านั้นนะครับ ตัว ตัวยืนเลยนะครับผมให้แคลเซียมโบรอนและก็ โบรอนเดี่ยวนะครับอ่าสลับกันนะครับโบรอนเดี่ยวสักครั้งสองครั้งขึ้นตอนที่ ขึ้นลูก เท่าแม่โป้งหรือไข่นกก็ได้นะครับอันนี้ อันนี้วิธีการดูแลนะครับปุ๋ยที่อะไรที่ควรให้อะไรที่ไม่ควรให้ อันนี้ก็ แนะนำกันนะครับแล้วก็ มันจะมีประโยชน์นะครับคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับคนที่ยังสับสนว่าให้ปุ๋ย ตอนไหนดีอ่า ดอกบานไปแล้ว นะครับดอกบานไปแล้วให้ปุ๋ยได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะมีคำถามพวกนี้เยอะนะครับเท่าที่ผมดูเพราะว่ามีมือใหม่เยอะมากๆนะครับ แล้วก็จะทำให้เราสิ้นเปลือง ปุ๋ยนะครับเปลืองเงินด้วยนะครับมองว่าเปลืองเงินด้วย นะครับอันนี้ก็ เน้นๆนะครับคลิปนี้ก็ แล้วก็ การดูแลก็มีประมาณนี้นะครับที่เหลือก็เราก็จัดการพวกหมวกดอกเนี่ยครับพอดอกบานเสร็จก็เอาไม้มาเขี่ยออกนะครับตรงเนี้ย อันนี้ก็กิ่งที่เขาบานก่อนเขาก็ขึ้นเกล็ดไปแล้วนะครับอันนี้ผมขึ้นสาหร่ายอะมิโนไปสองครั้งอันนี้ลูกนี้ก็ พวกนี้ก็ออกมาขึ้นลูกสวยนะครับก็ถือว่าในแต่ละช่อแต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับก็มี อ่ามีทั้งบิดทั้งเบี้ยวนะครับอ่าบิดเบี้ยวเนี่ยผสมเกสรไม่สมบูรณ์นะครับ เราก็เลือกไว้กิ่งละสองลูกนะครับอ่ากิ่งนี้ผมก็ไว้ประมาณสองลูกแค่นี้ก็เหลือเฟือนะครับนี้เราก็เอาเลือกเอาเลือกเอาลูกที่สวยที่สุดนะครับ โอเคอันนี้ก็ปกติใกล้กิ่งเขาจะเอาทิ้งนะครับเดี๋ยวดูว่าเขาพัฒนาการยังไงนะครับ เนี่ยครับอยู่ระยะนี้นะครับรุ่นแรกเขา อันนี้ก็ ลองไปจัดการกันดูนะครับ ผม มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์เพียงเท่านี้นะครับดูแลกันนะครับอ่ะแล้วก็ปุ๋ยทางดินจำไว้เลยนะครับ เข้าระยะไข่ไก่เท่านั้นนะครับเราก็จะขึ้น ปุ๋ยตัวกลางตัวหลังนะครับตัวตัวกลางตัวหลังตัวหน้านี่ไม่จำเป็นนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับขอบคุณครับ